สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันเนาะเล่นทั้งวันนะคะ สูตรสารพัดหุ้นสารพัดหวยนะคะ สูตรนี้ไปได้หมดนะคะ ตัวเด่นตัววิ่งลูดตัวเจาะนะคะสำหรับสารพัดหุ้นนะคะ สารพัดลาว สารพัดไทย สารพัดฮานอยนะคะ สารพัดหวยนะคะ สูตรนี้สำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ ยังไม่ได้มีแนวทางไม่ได้เข้ากลุ่มเข้าก้อนกับใครนะ ไม่รู้จะดูยังไงอยากได้แบบว่าตัวเด่นทั้งวี่ทั้งวันเลยไม่ต้องถามหลายรอบว่าสัน จะถามใครก็ไม่กล้าว่าสันเนาะเอาลองเข้ามาดูสูตรนี้ได้นะคะ สูตรนี้ไปได้หมดเลยค่ะ หวยไทยหวยฮานอยหวยหุ้นทุกหุ้นเลยนะคะ เป็นสูตรรวมนะคะ แอดจะทำให้เป็นสูตรรวมนะคะ แต่ว่ามีทั้งสูตรหลักสูตรรองนะคะ แต่จะเข้าไหมนั่นแหละค่ะอีกประเด็นหนึ่งให้ทุกคนเอาไปพินิจให้ทุกคนเอาไปพิจารณาให้ทุกคนเอาไปวิเคราะห์กันนะคะ วันนี้ก็ทั้งหวยลาวหวยไทยหวยโอ้สารพัดหวยนะคะแอดยอมรับเลยนะคะ เหนื่อยมากๆค่ะวันนี้นะคะ ถ้าแนวทางไหนยังไม่ทันได้ลงก็รอพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ หรือจะยังไงก็รอดูก่อนนะคะ ว่าจบคลิปนี้จะไปอาบน้ำสักหน่อยนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะมิ้นตัวเองเหลือเกินนะคะ ทุกคนว่าโอ้ยเนาะแอดเนาะ โอ้ตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ ไม่ทำอะไรนะคะ เก่งแต่หวย หาแต่หวยค่ะ ทั้งวี่ทั้งวันนะคะ เอาเหมือนจะไม่สบายแล้วนะคะ หลังหวยออกทุกคนบอกไข้ขึ้นกันหมดแล้วแอดว่าสันเอารักษาสุขภาพกันเด้อทุกคนหวยมีทุกงวดนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆหวยก็ออกเนาะเราก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ทุกคนสารพัดสูตรนะคะ มีสูตรไหนดีสูตรไหนเด่นแอดก็ลงให้หมดแล้วค่ะ ก็กลัวแบบว่า จะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ดุลยพินิจของทุกท่านนะคะ จะเลือกเอาสูตรไหนเนาะเพราะว่าถ้าเราไปทุกสูตรมันก็ไม่ไหวหรอกค่ะ ไปตัวสองตัวพอวัดดวงโหลดค่ะ เนาะ ส่วนมากถ้าเป็นพวกหวยไทยนี่แนะนำให้เป็นเลขตัวเองนะคะ ถูกบ่ถูกก็สร้างบ่เสียใจเนาะเลขตัวเองนะคะ โอ้ตามไม่ไหวเลยค่ะ สารพัดอาจารย์ สารพัดอาจารย์ขนาดแค่แอดนี่ก็ขนาดแค่สองคนนี่ก็ยังสารพัดสูตรแล้วค่ะ แค่ของแอดคนเดียวนะคะแปดร้อยแปดสิบแปดสูตรนะคะ สู้ๆเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ เรามีหวยทุกวันค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แต่เรานี่จะผลิตเงินทันไหมนะคะ สู้ๆกันค่ะ ไข่ขึ้นแล้วว่าสันแอนเอา มาดูกันนะคะทุกคน ประตูชัยนะคะ เจาะเข้าไปเออแปดเก้าศูนย์ทำงานดีมากเลยนะคะแปดเก้าศูนย์เข้าทุกหน่อยเลยนะคะแปดเก้าศูนย์ทุกคน เข้าไปที่หนึ่งห้าเก้าบ่ยังหนึ่งห้าเก้านี่มันเข้าอะไร เก้าโอ้แอดติ๊กตัวที่มันเข้านะคะ ว่ามีอะไรบ้างเข้าเก้าเข้า อ๋อตารางแตกนะคะเจ็ดสองสองแปดเจ็ดเจ็ดนะคะหก หกหกสี่นี่ก็หามเบิ้ลนะคะหามเบิ้ลนี่มาหมดเลยนะคะสามหวยแอดเขียนให้หามเบิ้ลนะคะทุกคน ก็จอเข้านี่ถ้าใครกลับหัวก็จะได้เก้าแปดนะคะหกแปดนะคะแล้วก็เก้าศูนย์หกศูนย์ด้วยเนาะ แอดก็ลืมค่ะลืมกลับหัวให้นะคะแล้วแต่อารมณ์นะคะศูนย์ห้านะคะนี่เข้าหวยไทยเต็มๆเลยนะคะนางมาแอบอยู่สูตรรองนะคะตารางนี่ปิ้มลิ้มอยู่นี่จิ้มลิ้มอยู่นะคะศูนย์ห้าสามนี่นะคะศูนย์ห้าสามเอ้ย ศูนย์ห้าเนาะเข้าบนไปเลยนะคะโอ้มีสามคู่เลยศูนย์ห้าสามฟลุ๊บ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 นี่นะคะ ศูนย์ห้าสามนางมาแอบอยู่นี่นะคะ สูตรแอดรู้สึกว่าสองงวดแล้วนะคะหวยไทยที่สูตรนี้เจาะไม่เข้าปกติหวยไทยจะ สูตรนี้จะเจาะเข้านะคะมีสองงวดแล้วแสดงว่า วันที่หวยไทยออกต้องเป็นอีกหนึ่งสูตรหรือเปล่านะคะอ่าเรามาดูกันนะคะหรือว่ามันเป็นช่วงมันก็เป็นสูตรเดียวกันนี่แหละค่ะสูตรนี้แหละค่ะ สูตรนี้นะคะ ที่เราใช้ประจำนะคะมันอาจจะมีช่วงที่แบบว่าเออมันก็ไม่ได้เข้าทุกทุกงวดทุกอันนี้เนาะแต่ว่าเลขเด่นมันก็เข้านะคะนี่เลขเด่นแต่ว่าใครเหยียบไปไม่ถึงศูนย์นะคะแต่ก็ถือว่าหมานถือว่าเฮงถือว่าปัง เอฟ ซี ไปนะคะ อ้าวก็ดีใจด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้หมานให้เฮงให้ปังอีกนะคะแอดกสิตายแล้วค่ะบ่ไหวแล้วค่ะเมื่อยมากๆเลยนะคะหลายๆหวยนะคะวันนี้คือมันชนกันแบบหวยใหญ่หวยลาวหวยมีต้องหวยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะลาวพัฒนากับหวยไทยหวยใหญ่สองหวยชนกันนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ทั้งแอดนะคะมึนกันเป็นแถวเลยนะคะ โอ้แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มีน้ำใจนะคะ แบ่งปันหวยกันเนาะแบ่งปันหวยกันหลายๆท่านนะคะแบ่งปันหวยกันเนาะโอ้แอดก็ หมุนอยู่เหมือนกัน <laughs> หน้ามืดเลยค่ะ โอ้กว่าจะได้เงินเขาเนาะทุกคนเนาะ อ้าวนี่แหละค่ะแบ่งปันกันทุกคนผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะคะอยู่ที่ใจเราค่ะเราชอบตัวไหนอยู่ที่เราตัดสินใจเนาะเอาก็ตามนี้เลยนะคะสามตัวแตกสิบหกหุ้นถือว่าเยอะมากๆเสียดายนะคะไม่มีศูนย์นะคะแต่ว่าชุดหวยชุดนี่แตกหวยไทยตลอดเลยค่ะนี่เข้าเด่นสามนะคะเข้าเด่นสามเข้าเด่นห้าเอ้ยถ้าเป็นห้าศูนย์สามนี่ทุกคนเรียบร้อยเลยนะคะนี่เก้าแปดพี่น้องมันจับกันเองนะคะใครไปสาม สาม สี่ ห้าใครจะเอาตัวเด่นสาม สี่ ห้าก็ได้จะเอาเจ็ด แปด เก้าก็ได้เลยเนาะถ้าเอาเจ็ด แปด เก้านี่ได้สองตัวเลยนะคะแต่ถ้าสาม สี่ สี่ สาม สี่ ห้านี่ห้ามันไปหลักร้อยด้วยเนาะ โอ้บนกับล่างมากองกันอยู่นี่ขาดแค่ศูนย์ตัวเดียวนะคะไม่งั้นทุกคนได้เป็นไทยแล้วนะคะ อ้าวหวยลาวออกอะไรก็ มาบอกแอดในเด้อแอดก็ไม่รู้เขียนสูตรครบไหมคะเหนื่อยจริงๆค่ะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะแอดก็ลงคลิปบ่ไหวแล้วค่ะแอดเจ็บคอ เจ็บคอมากๆเลยทุกคน แต่ก็ชอบชอบพูดนะคะ สู้ๆกันค่ะ ใจมันรักเนาะทุกคนเนาะนี่นะคะลาวเช้าทุกคนลาวเช้าให้ไปที่ห้าหกเจ็ดนะคะอย่าลืมกลับหัวเอาเด้อกลับหัวเอาค่ะห้าสี่ห้าห้าห้าหกนี่เบิ้ลหามอีกแล้วนะคะหกสี่หกห้าหกหกนะคะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ วิ่งลูดเอาตารางนะคะหกเจ็ดแปดหกสี่ หกสี่สามนะคะห้าหกเจ็ดห้าหกหกห้าห้าเจ็ดห้าห้าหกนะคะสี่หกเจ็ดสี่หกหกสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าหกนะคะ อ่ะสูตรลองนะคะสูตรลองเล่นทั้งวันนะคะสูตรกันตายให้นะคะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มอยากจะเป็นพระเอกแล้วเด้วิ่งลูดสี่ศูนย์นะคะสี่หนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะคะสี่ศูนย์สามนะคะหกเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะอู้ แอดว่าแล้วทำไมแอดปวดหัวนะคะปวดหัวไมเกรนมากเลยนะคะ มีหน้าละจับธูปไม่เข้าเลยเนาะ ประจำเดือนมาแล้วค่ะประจำเดือนมาตั้งแต่ต้นเดือนโอ้วันที่หนึ่งเลยเนาะโอ้มันก็คือ มาตั้งแต่ต้นเดือนแท้ไม่เลทไม่เลินให้เลยเนาะ มีหน้าละค่ะเพลียตัวเองเมื่อยตัวเองมากเลยนะคะ คืนนี้คงสลบแน่แอดนะคะ ถ้ายังไม่ตอบแชทใครหรืออะไรก็ค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะแอดก็ไม่ไหวแล้วค่ะตาจะปิดนะคะจะได้ลุ้นหวยลาวพัฒนากับทุกคนไหมนะคะ เสร็จนี่ก็จะไปอาบน้ำแล้วค่ะเฝ้าพระอินทร์น่าจะได้ลุ้นหวยลาวอยู่นะคะ ถ้าถ้าแอดไม่ลงคลิปหรือว่าอะไรก็แสดงว่าหลับไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> ถ้าไม่มีแนวทางอะไรได้คิดได้การ์ดกันแสดงว่าหลับไปแล้วนะคะ สู่พักผ่อนกันเนาะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ค่ะเอาเด่นนะคะหกเจ็ดแปดนะคะหกสองหกหนึ่งหกศูนย์นะคะเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะแปดสองแปดหนึ่งแปดศูนย์นะคะ นี่นะคะแคปไว้เด้อ ในตารางนะคะมีหกเก้าแปดสองนะคะเจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะหกเก้าแปดสองเจ็ดหนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดหกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดหกหนึ่งศูนย์นะคะศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งศูนย์เลขทูบนี่ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขทูบที่จุดนะคะน้องมารวยไม่ทำงานเลยนะคะว่าสันน้องมารวยไม่ทำงานเลยนะคะขอแอดขอไม่ถูกหรือเปล่าหรือว่า หรือยังไงแอดก็ไม่รู้นะคะเขาก็ขอกันแนวนี้ตัวเนาะจักสิขอจังไหนเนาะแอดก็บ่ฮู้เดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวต้องไป search Google ดูใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นเลข ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะคะหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะคะแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะคะเลขฟงเลขฝันก็ไม่ได้เขียนให้ละค่ะเมื่อยจริงๆค่ะก็ไปดูเอาเด้อเลขฝันก็มีใครได้ไหมคะมีใครได้ไหมดีใจด้วยนะคะโอ้แต่ว่าหวยมันเยอะเนาะทุกคนก็ไม่คิดว่ามันจะมาทุกคนคงไม่คิดว่ามันจะมาเนาะ แอดแอดก็ต้องติดไว้ละค่ะเพราะสิกลัวกลัวกลัวแบบว่าเอ้ยถ้าไม่มาแล้วจะแบบร้องเสียดายนะคะ ก็โชคดีไปนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะแอดลาไปก่อนเด้อทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะแตกสามตัวตรงเด้อค่ะทุกหวยนะคะ เจอกันค่ะ นู่นละค่ะ พักผ่อนกันค่ะเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ